สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoPulse ช่องที่เรามุ่งมั่นนำเสนอรีวิวรถยนต์ที่ดีที่สุดและข้อมูลที่ครอบคลุมที่สุดเกี่ยวกับโลกยานยนต์ หากคุณกำลังมองหารถยนต์ที่ลงตัวทั้งในด้านการออกแบบ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ทันสมัยวันนี้เราขอพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ HTMS Sinsamut รถยนต์ที่กำลังเป็นที่พูดถึงในปี สองพันยี่สิบห้า โดยเฉพาะในประเทศไทยด้วยความสามารถที่หลากหลายและนวัตกรรมใหม่ๆที่เข้ามาช่วยให้การขับขี่สะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า HTMS Sinsamut ได้รับการปรับปรุงและพัฒนาให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอกที่ดูหรูหรา โฉบเฉี่ยวและลงตัวในทุกมิติด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าที่มีลวดลายใหม่ พร้อมระบบไฟเลดรอบคันที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและสไตล์ในเวลาเดียวกัน ภายในรถใช้วัสดุที่พรีเมียมมากขึ้น ให้สัมผัสที่นุ่มนวลและหรูหราไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังแบบปรับไฟฟ้า พื้นที่โดยสารที่กว้างขวาง และการจัดวางอุปกรณ์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกทุกการใช้งาน ในส่วนของราคานั้น HTMS Sinsamut ถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่าอย่างยิ่ง โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสน บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับฟีเจอร์และสมรรถนะที่ได้รับถือว่าคุ้มค่า เครื่องยนต์ในรุ่นนี้เป็นแบบเทอร์โบชาร์จขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบ แรงม้า สามารถเร่งความเร็วได้อย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่น และตอบสนองต่อการขับขี่ได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อพูดถึงเรื่องการประหยัดน้ำมัน HTMS Sinsamut ทำได้ดีมากด้วยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรในเมืองและสูงสุดถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรในเส้นทางไกลซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการรถยนต์ที่ให้ทั้งความแรงและความประหยัด ห้องโดยสารยังคงเน้นความสะดวกสบาย เบาะที่นั่งรองรับสรีระได้ดีพร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระที่ออกแบบมาให้ใช้งานง่าย ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางระยะสั้นหรือระยะไกล ระบบ Infotainment ใน HTMS Sinsamut ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าสมรรถนะอื่นๆเลย โดยมาพร้อมจอสัมผัสขนาด สิบสอง นิ้วรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto นอกจากนี้ยังมีระบบนำทางแบบ Real Time และการสั่งงานด้วยเสียงที่ช่วยให้คุณสามารถใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ได้ โดยไม่ต้องละสายตาจากถนนเสียงจากลำโพงระดับพรีเมียมช่วยเพิ่มอรรถรสในการเดินทาง ทำให้ทุกการขับขี่เป็นประสบการณ์ที่เพลิดเพลิน ด้านความปลอดภัย HTMS Sinsamut ยกระดับมาตรฐานด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุด เช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติที่สามารถปรับตัวตามการจราจรได้ ระบบเตือนมุมอับสายตาและกล้องมองรอบคันที่ให้ภาพคมชัด ทำให้คุณมั่นใจได้ในทุกเส้นทาง ท้ายที่สุดแล้ว HTMS Sinsamut เป็นรถยนต์ที่เหมาะสำหรับผู้ที่มองหาความสมดุลระหว่างดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ทันสมัยไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในชีวิตประจำวันหรือการเดินทางไกล รถรุ่นนี้ตอบโจทย์ได้ครบทุกความต้องการ หากคุณกำลังมองหารถยนต์ที่สามารถเติมเต็มทุกความคาดหวัง HTMS Sinsamut คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม